ถ้าไม่ค่อยย่อยในกรณีแบบนี้เราเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับบางทีข้าวเปลือกเนี่ยมันมีพวกเขาเรียกอะไรกากเยอะนะครับผมตัวเนี้ยนะครับเปลี่ยนสมมติข้าวเปลือกกรัมหนึ่งเรากรัมหนึ่งอ่ะเราเปลี่ยนคิดว่ามันมีสี่ส่วนแล้วกันก็ตัดไปหนึ่งส่วนแล้วก็ใส่ข้าวโพดไปหนึ่งส่วนนะครับก็เท่ากับปนข้าวโพดลงไปด้วยแต่ว่าข้าวโพดเนี่ยให้กินหลังข้าวเปลือกนะครับผมเพราะว่าไก่ถ้าเราได้กินข้าวโพดด้วยคราวนี้มันจะเลือกและจะไม่กินข้าวเปลือกนะครับผมแล้วก็กินกล้วยบ้างกินกล้วย
ผมใช้ชุดเลี้ยงน้าเลี้ยงไก่เหนืออยู่ครับใช้ดีมากๆครับบอกต่อเลยครับ
ครับมันหวานครับผม
ขอบคุณครับพี่หนุ่มเมืองเหนือครับ
ขอบคุณมากครับ
ก้อยก่อยเชิงเลี้ยงยังไงครับ
ก้อยเชิงนะครับผมก็คือก้อยเชิงเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็เรา ชนกับพม่าอยู่แล้วนะครับก็ห้ามาล่อให้เขาบ้างนะครับต้องห้ามาล่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับก็ล่อนะครับล่อดีกว่านะครับแล้วก็นวมบ่อยๆนวมเยอะๆนวมกับมาล่อแล้วก็ปล่อยปากนะวิธีนวมก้อยเนี่ยนะครับบางคนถ้าจริงๆนะ ไม่ต้องใส่นวมปากหรอกครับให้เขาหยิบได้เลยแต่วิธีการหยิบทำยังไงเอาพลาสเตอร์พันปากล่างปากบนเสร็จแล้วก็เทปพันใส่ไฟพันปากล่างปากบนแต่พันปากใดปากหนึ่งให้ยาวกว่ากันนะครับผมคราวนี้เขาก็จะหยิบตีไก่นวมนะครับแต่ว่าเท่ากับถนอมไก่นวมด้วยแล้วเขาก็จะบินได้ด้วยนะครับแล้วไก่ก็จะใช้ปากอยู่ตลอดนะครับถ้าใส่ปากมากเกินบางทีมันไม่ค่อยกัดไม่ค่อยตีนะครับ
เหลืออีกสามนาทีนะครับส่วนรถจะมาแล้วเดี๋ยวผมแจ้งนะครับผมเอ่อ พี่แสงรอออกรอออกรอพี่แสงออกชนไฟใหญ่ๆอยู่นะครับผมติดตามตลอดแต่ละไฟไม่เคยกลัวเลยครับถ้าไม่ได้ตาไม่ได้กินครับ
ขอบคุณมากครับปีหน้านะครับผมก็เหลือเดือนเดียวปีหน้าผมทำไปแล้วครับเตรียมไว้แล้วนะครับอาจจะช้าหน่อยปีนี้ไก่ผมช่วงจังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ผมหรือว่าของท่านสสที่ผมนำมาเลี้ยงเนี่ยมันจังหวะเจอฝนแล้วมันมันหลุดพอดีนะครับผมก็เลยว่าให้มัน
ไม่ชัวร์เราก็ไม่กล้าออกครับ
ให้มันให้มันชัวร์ไปเลยดีกว่าเพราะว่าผมจะไม่ไปไล่แข่งอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คืออ่าแข่งแล้วก็ติดประจำเลยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ
ไก่ทายพี่ครับไก่ทายเหลือขนคอ กับปีกสามสี่เส้นพี่แสงกลับมาเช็ดน้ำทำตัวเลยไหมครับ
ทำตัวเลยครับผมอาบน้ำทำตัวเช็ดเลยครับผม
ผมอาจจะอ่านช้าหน่อยนะครับเพราะข้อความหนึ่งใช้เวลาตอบนะครับขออภัยด้วยนะครับไม่ต้องฟัดข้อความนะครับเดี๋ยวผมไล่อ่านให้นะครับเลี้ยงไก่ยังไงให้บินดีครับ
คือตั้งน้ำหนักคืออย่างนี้ไก่เนี่ย ถามว่าเลี้ยงยังไงให้บินดีคือหนึ่งเนี่ยไก่น้ำหนักเท่าไหร่ก็ สมมุติเราปั้มครั้งสุดท้ายเนี่ยสมมติสองโลเจ็ดนะครับเลี้ยงไปเราเช็คได้นะครับก่อนที่เราจะ ออกชนนะครับเราเช็คเป้าได้นะครับถ้าน้ำหนักเนี้ยนะครับเท่าเดิมมันก็อยู่เท่านั้นเนื้อไม่ออกนะครับผมแล้วก็ ความแข็งแกร่งด้วยนะครับผมต้อง ให้กำลังเสมอต้นเสมอปลายก็คือการปั้มแต่ละครั้งเนี่ยต้องผ่านสองยกสองยกสองยกนะครับผมคึงจะออกชนกับเขาได้แล้วการเลี้ยงเนี่ยก็คือน้ำหนักเนี่ยสำคัญนะครับวิธีการเลี้ยงนะครับอาบน้ำกาดแดดปล่อยซองเดินวิ่งซุ่มอย่างเงี้ยนะครับน้ำหนักไก่ต้องอยู่ระดับเดิมนะครับถ้าหยุดพักยังไงขึ้นมานิดนึงพอไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ขึ้นทิ้งขีดสองขีดนะครับมันก็บินไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์แสงชุดเลี้ยงใช้ดีมากวันนี้พี่ขอบคุณครับพี่โยธินและสวัสดีด้วยครับผม
สวัสดีครับ
ใช้น้ำมันหม่องนวดขาแทนได้ไหมครับ
ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเคล็ดขัดยอกอยู่แล้ว
ไก่ที่เป็นไอ้นี่นะไอ้เลือดลงแข้งอะนะ
ได้เลือดลงแข้งก็ได้ปูนกินหมากก็ได้สำหรับเลือดลงแข้งนะแต่ว่าถ้าบวมอักเสบก็กินอะไร
ใช่ไหม